จะปีใหม่แล้วไปชมทุ่งอุ้มแกะรีดนมวัวที่ฟาร์มโชคชัยกันค่ะ
ไป
มาดูกันว่าฟาร์มโชคชัยปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราก็ต้องมาซื้อตั๋วก่อนใดๆคือกิจกรรมที่นี่มีเยอะมาก แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าจะมีพี่คนสวยคอยอธิบายให้ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมพบกับความอลังการงานสร้างได้เลยจ้าพอขับเข้ามาเราก็จะเจอโซนแรกดีๆนะ
พอ เอา
ใครชอบถ่ายรูปแนะนำมุมนี้เลยดอกไม้สวยมาก และที่สำคัญไม่ได้มีแค่นี้นะ มีอีกเยอะเลยเฟิร์นก็อยากจะบอกนะว่ามีดอกอะไรบ้างแต่คือเฟิร์นไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ใดๆคือสวยมากงงเวอร์และยิ่งถ่ายกับโซนดอกทานตะวันนะแบบเฮ้ยฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยกลางทุ่งกลางดงเวอร์น่ารักอะแต่ยิ่งไปกับเพื่อนนะไม่ต้องทำอะไรอยู่มุมนี้ไปครึ่งวันและอวยกันจ้าสวยนั่นแหละอีกนิดนึง
คือไฟ และ สวยแล้ว เออ
เออก้มหน้าหน่อย เออ เออพักอวยเพื่อนแล้วมาต่อกันที่โซนถัดไป
เออ
เอาดีๆนะโซนเนี้ยเมื่อก่อนเฟิร์นตื่นตาตื่นใจมากเพราะเราจะได้รีดนมวัวกันเปิดประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตได้รีดนมวัวก็คือคุ้มไม่ต้องห่วงนะก่อนจะรีดนมวัวทุกครั้งเขาจะให้ล้างมือก่อนแล้วก็จะมีคนสอนให้
ไม่ต้อง